กรมพลศึกษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬามีภารกิจในการส่งเสริม ให้ทุกคนทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยได้เล่นกีฬาออกกำลังกายเป็นวิถีชีวิตนะครับดังนั้นเองท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาท่านพิพัฒน์รัชกิจประการได้มอบหมายให้กรมพลศึกษาได้ผลิตคลิปวิดีโอในการส่งเสริมการออกกำลังกายอยู่ที่บ้านนะครับดังนั้น การออกกำลังกายที่ทุกคนจะได้พบกับกรมพลศึกษาช่วง ไวรัสโควิด -19 เนี่ยท่านก็จะพบกับการ สอนการแนะนำ การเล่นออกกำลังกายอยู่ที่บ้านนะครับโดยถูกต้องถูกวิธีโดยใช้หลักวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามานะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับว่าในช่วงนี้เราคงต้องอยู่บ้านแต่การอยู่บ้านนั้นนอกจากจะ อยู่บ้านเฉยๆแล้ว มาออกกำลังกายกับกรมพลศึกษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับถ้าคิดถึงเรื่องการออกกำลังกายให้คิดถึงกรมพลศึกษาครับ
โงก เงก งึกงักนั่งสับประงกหน้าทีวีทั้งวัน นี่เป็นอีกหนึ่งกิจวัตรประจำวันที่หลายๆ คนกำลังทำอยู่ตอนนี้ เอาตื่นตื่นตื่นเบื่อใช่ไหมที่ต้องนั่งนั่งนอนนอนอยู่แบบนี้ ลุกขึ้นมาหาอะไรดีๆทำเพื่อต้านไวรัสโควิด -19 สิ
โหจะให้ทำอะไรอ่ะ ก็ทำทุกอย่างไปหมดแล้ว
ทั้งดูซีรีส์เรียนออนไลน์ ทำเล็บ ทำอาหาร กินร้อน ช้อนตัวเอง ล้างมือบ่อยๆ รักษาระยะห่างจากคนอื่น
เราจะต้องทำอะไรอีกอ่ะ
แน่ใจนะว่าทำครบแล้ว ขาดอะไรไปหรือเปล่าลองนึกดูดีๆ
ออกกำลังกายใช่ไหม
ฮ่าเอาเข้าไป รู้ไหมถ้าจะออกกำลังกาย เรามีท่าง่ายๆมาแนะนำกัน ใช้เวลาไม่มากหรอก ทำแล้วดีแน่นอน ถ้าไม่เชื่อก็ลองถามคุณหมอสิ
จริงเหรอคะคุณหมอ
ถูกต้องครับสำหรับสถานการณ์ไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 นะครับพบว่ามีการระบาดครั้งใหญ่ทั้งในประเทศไทยและทั่วโลกครับไวรัสดังกล่าวครับพบว่าอาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อนได้ในกลุ่มผู้สูงอายุที่อายุมากกว่า 60 ปี หรือกลุ่มที่มีโรคเรื้อรังอย่างเช่นโรคเบาหวานหรือโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องครับซึ่งการป้องกันที่สำคัญคือการเว้นระยะทางสังคมหรือ Social Distancing ที่เราเน้นในปัจจุบันนะครับจากรายงานปัจจุบันครับยังไม่พบว่าการออกกำลังกายจะสามารถป้องกันโรคโควิด -19 ได้โดยตรงแต่มีงานวิจัยครับว่าการออกกำลังกายในระดับปานกลางครับที่ระยะเวลา 150 ถึง 300 นาทีต่อสัปดาห์หรือคิดง่ายๆครับวันละประมาณ 30 นาทีมีส่วนช่วยในการเสริมสร้างภูมิต้านทานโรคและสามารถช่วยลดความเครียดซึ่งการออกกำลังกายในระดับกลางครับทุกท่านอาจจะคิดง่ายๆครับว่าในขณะที่กำลังออกกำลังกายครับยังสามารถที่จะพูดคุยได้แต่ว่าไม่สามารถที่จะร้องเพลงได้ซึ่งในวันนี้ครับเราจะแนะนำการออกกำลังกายทั้งในรูปแบบ Aerobic Exercise และ Muscle Strengthening Exercise ครับซึ่งสามารถทำได้ทุกเพศทุกวัยและทุกอายุครับถ้าทุกท่านพร้อมแล้วครับก็เชิญลุกขึ้นมาครับมาออกกำลังกายสู้โควิดกันครับกับทีมโค้ชครับ
เอาพร้อมแล้วก็ลุกขึ้นมาเลย นั่น อย่างนั้นแหละ ท่องจำให้ขึ้นใจ 5 ท่าง่ายๆ ไปให้สุด หยุดเพื่อย่อ ต่อด้วยยก ตบสู้ภัย ไล่โควิด ท่าที่ 1 ไปให้สุด สูดลมหายใจลึกๆเข้าไปให้เต็มปอด ก้มตัว เหยียดแขน ยืดตัวตรง ยกแขน เขย่งปลายเท้า แล้วเป่าลมหายใจออกไปยาวๆ
มาเติมเรี่ยวแรงให้
ท่าที่ 2 หยุดเพื่อย่อ ยืนตัวตรง แยกขาออกเท่าช่วงไหล่ หายใจเข้า ย่อตัวลง หย่อนสะโพกคล้ายจะนั่งบนเก้าอี้ แล้วเกร็งหน้าท้องให้หลังและลำตัวตั้งตรง ท่าที่ 3 ต่อด้วยยก ก็คือท่ากระโดดตบใต้ขานั่นเองครับ กระโดดพร้อมกางแขน ยกขาแล้วตบมือใต้เข่า
ลุยไปด้วยกัน ยาวๆ Move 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 มาโยกย้ายนะพวกเรา
ท่าที่ 4 ท่านี้เราตั้งชื่อว่าตบสู้ภัย เป็นท่ากระโดดตบที่เราคุ้นเคยกันนั่นเอง แต่ท่านี้ผู้สูงอายุไม่ต้องกระโดด ค่อยๆทำไป ใช้ปลายเท้าแตะด้านข้างสลับซ้ายขวาก็พอครับ
โบกมือลา คนเก่าๆ
และท่าสุดท้ายท่าที่ 5 ท่านี้ชื่อว่าไล่โควิด วางส้นเท้าไปทางด้านหน้า เปิดปลายเท้าขึ้น เป่าลมหายใจออกยาวๆ พร้อมก้มตัวเหยียดแขนไปแตะปลายเท้า เข่าอีกข้างงอเล็กน้อย ลุกขึ้น เหยียดตัวตรง สูดลมหายใจเข้าลึกๆไปให้เต็มปอด เอาล่ะ รู้จักครบทั้ง 5 ท่าแล้ว ก็ถึงเวลาโชว์สเต็ปกันได้เลย
ชวนกันมาออกกำลัง
อย่ารอช้าออกกำลังกายที่บ้านต้านโควิด -19 กันเถอะครับ คิดถึงการออกกำลังกายคิดถึงกรมพละศึกษา